ครับพี่น้องครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการขับไปคุยหนุนใจไปนะครับ ตอนนี้ผมผ่านโรงเรียน อนุบาลทแปดนะครับเทศบาลแปด นะครับก็เป็นโรงเรียนใหญ่เหมือนกันนะอยู่ติดกับบ้านผมเลยนะครับ ก็ทราบว่าลูกสาวของอาจารย์เจสซี่นะครับของอาจารย์ดีดี้นะครับก็มาเรียนที่นี่ด้วยนะครับก็ขอบคุณพระเจ้ากับการจัดเตรียมนะครับ วันนี้พี่น้องครับก็ฝากไว้ในคำอธิษฐานด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมีประชุมนมัสการอธิษฐานแล้วก็ คุยกันในเรื่องของการเตรียมงานคริสต์มาสปลายปีนี้ เพราะเวลามันเร็วมากพี่น้องครับ เราได้ส่งจดหมายนะครับไปยังเทศบาล เพื่อขออนุญาตใช้ตรงเวทีหรือตรงลานวัฒนธรรมนะ เพื่อใช้ในการจัดงานนะครับ และนอกจากนี้ยังต้อง ประสานงานกับโรงเรียนตรังคริสเตียนโรงเรียนบัวนะด้วยนะครับ เพื่อจะขอ นะครับการแสดงนะครับของนักเรียนนะครับมาช่วยนะครับในช่วงแรกของรายการ ก็เป็นการจัดงานคริสต์มาส ครั้งแรกนะครับของ ที ซี ตรังคริสเตียนเซ็นเตอร์นะครับ ที่เราก็จะส่งจดหมายให้กับ ศิษยาภิบาลนะครับแต่ละคนด้วย ที่จะเชิญชวนมาร่วมงานนะครับก็เรียกว่าร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เพราะว่างบประมาณในการจัดงานนั้นเรามีแล้วครับก็ขอบคุณพระเจ้าและพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้มีส่วนนะครับในการถวายเข้ามา ผู้เทศนาพี่น้องครับในงานคริสต์มาสนะครับปลายปีนี้นะครับก็คืออาจารย์พลสวงจิตแจ้งนะครับซึ่งท่านเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรตรังนะครับ เราคาดหวังว่าจะมีพี่น้องนะครับ คริสเตียนนะครับหลายๆองค์กรหน่วยงานนะครับมาร่วมกัน ในการประกาศอาจจะเอาใบปลิว นะครับมาแจกในงานก็ได้ นะฉวยโอกาสสร้างสายสัมพันธ์กับพี่น้องคนตรังนะครับ จะได้รู้ว่า มีพี่น้องนะครับคนตรังเนี่ยสนใจนะครับเรื่องพระเจ้า แล้วก็อยู่ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้สมมุตินะครับแล้ววันนี้ก็มาเที่ยวที่ตลาดด้วย นะเราจะได้แนะนำว่าคริสตจักรของเราอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะครับอยู่ใกล้บ้านเขาด้วยบางทีเขาก็ไม่รู้ว่า มีคริสตจักรของคริสเตียนนะครับหรือโบสถ์คริสเตียนเนี่ยมาอยู่ใกล้บ้าน คือสิ่งที่ทำนี่คือเหมือนที่พี่บอกว่าให้เราฉวยโอกาส ในขณะที่มีโอกาส เมื่อเรายังมีโอกาสพี่น้องครับ คนจังหวัดตรัง หกแสนสี่หมื่น คน สิบอำเภอแปดสิบเจ็ดตำบลเจ็ดร้อยยี่สิบสามหมู่บ้าน อันนี้ผมจำขึ้นใจเลยพี่น้องเพราะมันอยู่ในคำอธิษฐาน นะครับ นั่นก็ส่วนหนึ่งนะ ส่วนบ่ายวันนี้นะครับพี่น้องประมาณเนี่ยบ่ายสองโมงเป็นต้นไปนะครับถ้าพี่น้องคริสเตียนท่านใด ที่มีภาระใจนะครับอยากจะมาร่วมอธิษฐานกับเราก็มาได้ นะครับ ที ซี ก็อยู่เลยโรงเรียนตรังคริสเตียนไปพี่น้องครับประมาณสามกิโล ไม่ไกลพี่น้องครับขับรถไป นะพี่น้องผ่านตรังคริสเตียนก็จะมีผ่านปั๊มต่างๆนะครับ เล็งอบต.บางรักไว้นะอยู่ซ้ายมือแล้วถ้าพี่น้องเห็นป้ายไกลๆนะครับเป็นป้ายปั๊มน้ำมันใช่ไหมจะสูงๆ ที ซี จะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันบางจากนะครับตอนนี้ผมกำลังจะผ่าน สักกะพังสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวผมดูว่าผมเข้าไปได้เปล่านะครับจะเข้าไปขับรถบนข้างใน ตรงนี้เมื่อก่อนนี้คนจะมามีร้านอาหารเยอะมาก นะครับ ในสักกะพังนี้จะมีบัวสวยๆมีเขาเรียกว่าอะไรฮะไอเรือถีบที่มันปั่นแบบเนี้ยนะครับเต็มเลยเมื่อก่อนผมเด็กๆเนี่ยมาเที่ยวเกือบทุกวันปั่นจักรยานมานะครับ ตรงนี้ก็ร้านขนมจีนคุณปุ้มนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆมาจากกรุงเทพก็มาแวะทานกันบ่อย เนี่ยรถเห็นไหมพี่น้องจอดริมถนนกันเยอะเลยนะครับมาใช้บริการ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับเนี่ยนะก็มีอาหารหลากหลายนะครับแต่ที่เด่นๆคือขนมจีนนะที่นี่ขนมจีน นะครับ ก็โอเคพี่น้องครับขับไปก็แนะนำกันไปเนี่ย ส่วนสระกระพังสุรินทร์นี่เป็นสระน้ำใหญ่เมื่อก่อนใช้ในการแข่งรถมอเตอร์ไซค์ผมจำได้เป็นครับเนี่ยตรงนี้นะครับเป็นทางแข่งนะเนี่ยถนนเส้นนี้จะเข้าไปข้างใน รู้สึกว่าจะเปิดให้เข้าแล้วนะครับ เพราะตอนแรกผมไม่แน่ใจว่าเขาปิดเพื่อให้พี่น้องเช้าๆมาออกกำลังกายกัน แต่ตอนนี้น่าจะเปิดให้เข้าได้แล้วนะครับ เข้าไปได้เดี๋ยวเขาก็ไล่เองนะฮะ มียามนี่นะครับ โอเคยามไม่ว่าอะไรแสดงว่าเข้ามาได้ เนี่ยเอาเข้ามาได้เนี่ยพี่น้องเมื่อก่อนศาลาที่พี่น้องเห็นนะครับข้างในนั้นเป็นไม้นะฮะ เนี่ยตรงนี้เห็นไหมจะมีร่องรอยของ นะสปริงบอร์ดเนี่ยผมก็มาโดดน้ำตรงนี้นะครับพี่น้องเนี่ยตรงนี้เลยตูมตูมตูมนะครับ ก็สนุกกันไป ข้างในนี้ก็เป็นสนามแข่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็จะมีน้องๆนักเรียนนะครับมาเดินเล่นกัน ก็เป็นเหมือนกับสวนสาธารณะนะใหญ่อีกจุดหนึ่งนะครับของจังหวัดตรัง นะถ้าพี่น้องแวะเวียนมาก็เนี่ย ขับรถมานั่งพักดูวิวทิวทัศน์เนี่ยเราจะมีม่านน้ำด้วยนะครับ มีม่านน้ำใหญ่นะครับแล้วก็มีการฉายภาพยนตร์หรือว่า วี ที อาร์ ต่างๆนะครับขึ้นไปที่ม่านน้ำที่นี่แหละครับพี่น้อง ผมก็กำลังจะประสานงานนะครับว่าช่วงคริสต์มาสเนี่ยจะมาโปรโมท ทำคลิปวิดีโอสั้นๆมาโปรโมทที่ม่านน้ำตรงนี้นะครับ นะตรงนี้เพื่อจะเชิญชวนพี่น้องไปร่วมคริสต์มาสที่ ตลาดเซ็นเตอร์พอยต์นะครับ แล้วก็ อยากจะให้พี่น้องคนตรังนะครับ ได้สัมผัสกับความรักของพระเจ้านะ เรามีอธิษฐานรักษาโรคด้วยนะครับ เนี่ยตรงนี้สวยเลยนะครับพี่น้อง ตอนแรกตั้งใจว่าจะเอาโดรนมาบินนะครับตรงนี้นะครับเพื่อ ใส่เพลงของผมนี่แหละนะครับที่ทำอยู่ เพราะถ้าเกิดว่าเราใส่เพลงของคนอื่นมีลิขสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องอีกก็จะมีปัญหาอีกนะครับโดยนี้ไม่ผมเลยแต่งเพลงกับ เอ ไอ เยอะขึ้นนะตอนนี้ประมาณร้อยกว่าเพลงแล้ว ที่แต่งก็เพราะว่าอยากจะนำเพลงมาใช้ในรายการวิทยุมาใช้ในคลิปงานต่างๆนะครับอย่างมีพี่น้องเดินออกกำลังกาย นะครับ มีแสงสีเสียงตรงนี้นะครับยิงม่านน้ำขึ้นไปแล้วก็ฉายภาพวิดีโอตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้า เนี่ยร่มรื่นพี่น้องครับต้นไม้ใหญ่ เป็นสวนสาธารณะเก่าแก่นะครับเนี่ยดูเนี่ย นี่พาพี่น้องมาเยี่ยมชมโดยเฉพาะเลยนะครับ อย่าลืมนะครับบ่ายวันนี้นะครับ พี่น้องคริสเตียนท่านใดที่ดูอยู่นะครับ หรือวันนี้ท่านไม่ว่างไม่เป็นไรก็เสาร์หน้า นะครับมาพบกันที่ ที ซี มาอธิษฐานด้วยกันพี่น้องครับเพื่อนร่วมใช้ก็ศิษยาภิบาลก็มาร่วมกับเราได้นะครับถือโอกาสมาทำความรู้จักกันนะครับกับ ที ซี ที ซี คือตรังคริสเตียนเซ็นเตอร์นะครับ เราอยู่ตรงบางรักนะครับเลยอบต.บางรักไปประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะฮะอยู่ฝั่งเดียวกับ อบต.นะครับแต่อยู่ตรงข้ามกับ นะปั๊มน้ำมันบางจากและ หลังปั๊ม น้ำมันบางจากตรงนั้นที่ผม พี่น้องไปตกปลากันนะฮะจำได้ไหมครับมีการถ่ายทำคำพยานของ นะคุณดำกับคุณหนึ่งภรรยานะครับ แต่ตอนนั้นมันมืดแล้วนะฮะ คือ ผมเนี่ยอุปกรณ์พร้อมทุกอย่างพี่น้องครับ เนี่ยผมก็หนุนใจพี่น้องที่จังหวัดตรังในอำเภอเมืองเหมือนกันว่าท่านใดนะครับ อยากให้ถ่ายทำคำพยานชีวิตเก็บไว้ นำไปใช้ในพิธีไว้อะไรนะครับสมมุติหรือว่า นำมาโพสต์ลง Facebook YouTube ไลน์ เพื่อคำพยานเหล่านั้นเป็นเหตุให้พี่น้องบางคนเนี่ย ได้สัมผัสความจริงของพระเจ้าและกลับใจมาเชื่อในพระเจ้าเราต้องมีความหวังใจจำได้ไหมครับทำไมพี่พี่บอกว่า เชื่อใช่ไหมมีความเชื่อมีความหวังใจแล้วก็ความรักความรักใหญ่ที่สุด ถ้าเรารักคนจังหวัดตรังเราอยากเห็นคนอีกมากมายที่เขายังไม่เชื่อพระเจ้าและอยู่ภายใต้อานุภาพมารร้ายถ้าเรามีความรักใช่ครับเราไม่อาจจะไปประกงประกาศที่นู่นที่นี่ได้ แต่คำพยานของเราเนี่ยมันไปไกลพี่น้อง แม่ เมื่อผมตัดต่อให้ผมก็มาโพสต์ลงใน HolyZoneTV ก็ไปทั่วโลกอยู่แล้ว นะผมโพสต์ทั้ง Facebook ผมโพสต์ทั้ง ไลน์ ผมโพสต์ทั้ง YouTube เห็นไหมฮะ มันก็เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่า หย่อนอวนเลยนะฮะเหมือนที่พระเยซูตรัสให้เปโตรหย่อนอวนฮะ เราต้องคาดหวังด้วยความเชื่อด้วยความหวังใจและด้วยความรักว่า คำพยานของเราเนี่ยนะฮะ จะไปแตะใจใครบางคนก็เป็นไปได้เนี่ยพี่น้องต้องมีความเชื่อแบบนี้ นะครับแต่นั้นหนุนใจพี่น้องครับ ท่านใดอยากจะให้ผมถ่ายทำคำพยานติดต่อมาเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้เลยนะครับเบอร์ผมเลยมาคุยกัน นะ จะให้ไปถ่ายทำที่บ้านก็ได้นะฮะ แต่ต้องต้องดูว่าที่บ้านเรามันเงียบเลยครับถ้าเกิดเด็กเยอะเสียงเจี๊ยวจ้าวก็จะลำบากแล้วนะครับ ต้องนัดกันแล้วว่าต้องไปถ่ายทำที่ไหนนะฮะ ส่วนเย็นนี้เสาร์เว้นเสาร์พี่น้องครับเราก็มีกลุ่มสามัคคีธรรมตามบ้าน นะครับเสาร์นี้บ้านคุณริน นะครับอยู่ตรงด้านหลัง ตรังคริสเตียนนะครับโรงเรียนตรังคริสเตียน เข้าไปรู้สึกเป็นซอยบางรักแปดแล้วตรงเข้าไป หากพี่น้องพี่น้องคริสเตียนท่านใดนะครับอยู่ใกล้เคียง นะครับด้านหลังโรงเรียนตรังคริสเตียนนะครับและอยากจะมาร่วมนมัสการฟังคำเทศนา นะครับมาหนุนใจกันมาอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันพี่น้องก็มาร่วมกับเราได้ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคณะทุกนิกายทุกคริสตจักรนะครับ ดีกว่าอยู่เฉยๆใช่ไหมพี่น้องครับอย่างน้อยเราก็ได้ใช้เวลากับพี่น้องในพระคริสต์ในการนมัสการพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานด้วยกันนะครับ เส้นนี้เดี๋ยวก็จะไปออก อนุสาวรีย์นะฮะ อนุสาวรีย์เนี่ยผมก็มาบ่อยตอนเด็กๆเนื่องจากผมมีมีจักรยานนะฮะเมืองตรังก็ไม่ได้กว้างมาก ปั่นไปตลาดบ้างปั่นมาเที่ยวสวนสาธารณะปั่นมาสากพังสุรินทร์ นะครับ เพราะตอนนั้นยังไม่มีโรบินสันนะครับยังไม่มี เนี่ยเลยอนุสาวรีย์นี้ไปก็ ผมจำได้ก็มีบ่อนวัวชนผมก็เคยเข้าไปดูนะครับผมไปหมดเลยนะครับ บ่อนวัวชนนะฮะเนี่ยซ้ายมือไปพี่น้องครับพอเลี้ยวไปนี่ไปเนี่ย ตรงไปพัทลุงเนี่ย ซ้ายขวานี่ทุ่งนาทั้งนั้นเลยนะครับทุ่งนาหมดเลยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เป็นสวนสาธารณะเก่าแก่เหมือนกัน นะครับ ใครที่ชอบมานั่งอ่านหนังสือหรืออ่านคัมภีร์ นะครับ หรือมานั่งทำงานเนี่ย มาใช้ บรรยากาศที่นี่ได้นะครับน่าสนใจนะครับ เมืองตรังนี่มีเสน่ห์อย่างเดียวพี่นะครับคืออะไรเรื่องของ เรื่องของกินเนี่ยพี่น้องไม่ต้องห่วงนะครับ เรากินกันเช้าสายบ่ายค่ำพูดง่ายๆว่า เพื่อนๆมานะครับไม่ต้องห่วงนะฮะเรามีที่กินเยอะกาแฟก็เยอะ โอ้โหกาแฟเพียบเลยพี่น้อง เมื่อเมื่อวันก่อนเนี่ยคุณกรณ์ก็ชวนผมมาทาน ข้าวแกงตรงนี้เนี่ยแถวนี้เนี่ยอร่อยเหมือนกันมีแกงเนื้อพอดีเลยนะครับ เป็นร้านคุณยายนะครับ นี่เนี่ยตรงนี้นะ เออเนี่ยนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบทานข้าวแกงพี่น้องครับมีผักเผือกมีน้ำพริกอะไรเงี้ย สนุกเลยนะขอบคุณพระเจ้า นี่ผมกำลังจะผ่านเขาเรียกสามแยกหมอวิทย์นะครับภาษาเดิมนะชื่อเก่าคือสามแยกหมอวิทย์แต่ตอนนี้กลายเป็นรุ่นลูกบริหารก็กลายเป็นวัฒนแพทย์ นี่กำลังจะผ่านถนนควนขนุนหรือซอยควนขนุนเนี่ยบ้านพ่อผมอยู่ข้างในนี้นะครับ โอเคพี่น้องครับก็ขอบคุณพระเจ้า ก็ฝาก ที ซี นะครับตรังคริสเตียนเซ็นเตอร์ไว้ในคำอธิษฐานพี่น้องด้วย นะครับ ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะขยายพันธกิจพระเยซูคริสต์พี่น้องครับให้เกิดผลสูงสุดพี่น้องครับ ในจังหวัดตรังนะครับแจ้งก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ